ดาราสาวไซซ์มินิโชว์ลอตเตอรี่รับทรัพย์สิ้นปีแต่พีคตรงที่ว่า หลายคนก็รับโชคบ้างก็น้ำตาร่วงกับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสิบหก ที่นับว่าเป็นงวดสุดท้ายของปีแล้วซึ่งโชคดีส่งท้ายปีปีนี้ตกเป็นของแอร์ภัณฑิลา ที่ล่าสุดเธอโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแอดบันนี่แอร์เผยคนรถถูกสองตัวท้าย แปดสิบเก้า พร้อมแคปชั่นระบุว่ารับทรัพย์รับปีใหม่และรับเลยว่าเป็นของพี่บอยคนรถค่ะ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ว่าไม่ได้ปีนี้เขาดวงดีได้ทองตอนกินเลี้ยงปีใหม่ด้วย ดีใจกับพี่บอยด้วยนะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันและน่ารักเสมอนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ท่ามกลางแฟนคลับคอมเมนต์บอกแม่โชคดีมากๆจำนวนมากเลยทีเดียว